วิวสวยค่ะ สวยค่ะ อ๋อ อุทยานแห่งชาติทับลาน รู้แล้ว อุ้ยตายแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน ดูอยู่ตั้งนาน ออกจากพัทยามุ่งหน้าสู่โคราชค่ะ ถนนสาย 304 นะคะ ชลบุรี นครราชสีมาค่ะ เส้นทางนี้นะคะ ผ่านทับลานอุทยานแห่งชาติด้วยนะคะ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า หน้าอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยจะมีโรงแรมสวยๆ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เรียกว่าเป็นจุดเช็คอินได้เลยค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เคยถูกน้ำท่วมครั้งใหญ่มาแล้วนะคะ แต่หลังฟื้นฟูหลังน้ำท่วมก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่นัทไม่แน่ใจนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่สวยขนาดไหน แต่ตอนนี้พี่ธนัทมองว่าสวยมากๆเลยค่ะ และยังได้ยินมาอีกว่าที่นี่คือแหล่งโอโซนชั้นดีอันดับ 7 ของโลกด้วยนะคะ ด้านหลังตึกนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ แล้วก็มีโรงแรมนะคะ ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ก็มีการขี่ม้าดูตามภาพนะคะ ทำให้รู้สึกเสียดายนะ โอ้ สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ใกล้ๆบ้านแต่ไม่รู้ <laughs> แล้วเดี๋ยวยังไงจะพยายามกลับมาอีกครั้งนะคะ แล้วก็มาแชร์มุมต่างๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้ก็แค่เป็นน้ำจิ้มไปก่อนค่ะ เหมือนเป็นเมืองเก่าเลยอ่ะ เมื่อก่อนน่าจะเป็นศูนย์อาหารนะคะ แวะมายืดแข้งยืดขา ฝรั่งวันนี้นุ่งกางเกงขาสั้นนะคะทุกคน นางขับรถมาแบบสบายๆ นี่คือการเดินทางก่อนที่จะไปโคราชนะคะ อะไรเนี่ย มีเซเว่นอยู่ข้างในด้วยอะค่ะ โอ้โห สวยนะเนี่ย โอ้โห เนี่ยค่ะทุกคน สวยอ่ะ We have to buy the ticket. อืม สวยค่ะ อ๋อ that one is hotel. มันเป็นโรงแรมนะคะทุกคน
Gondolas and everything over there. Oh, it's set up like a Rome, little Rome, little Mediterranean town. Like Venice has got no gondolas.
อ๋อ มันเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมเหมือนเมืองเก่าเลย โอเค
Who stays here?
อือหือ วิวสวยค่ะ ปีเตอร์ วิวสวยค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นการปรับปรุงใหม่นะคะ อยู่ระหว่างการปรับปรุง ตรงนี้อันนี้เป็นเซเว่นนะคะเนี่ย สไตล์ฝรั่ง ร้านชาบู ช็อปบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สินค้าสหพัฒน์ของฝาก อ๋อ toilet ด้วย มีร้านยำยำแซ่บๆด้วยนะคะ อุ้ยอ่านไม่ออก เนี่ยชื่อเขา เดอะเวโรน่า มีร้านอาหารนี่เขาเริ่มสร้างหรือเปล่าคะเนี่ย ดูเหมือนยังไม่ทัน มีคน เครื่องดื่ม อ๋อ อุทยานแห่งชาติทับลาน รู้แล้วอุ้ยตายแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน ดูอยู่ตั้งนาน อ๋อ อุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว เพิ่งจะรู้ว่าตรงนี้มันเป็น เพิ่งจะรู้ว่าตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะทุกคน มีรถกอล์ฟด้วย อันนี้สเต็ก เปิดทุกวันเลยมั้งคะเนี่ย เปิดปกติทุกวัน มีรถกอล์ฟด้วย ฝรั่งเดินไปโน่นละ ไม่รู้ว่ามีที่เที่ยวนะคะ ถ้ารู้ก็จะมาแต่หัววันหน่อย วันนี้มาช้านิดนึง ตรงนี้วิวสวย เนี่ยค่ะทุกคน วิวสวยดีค่ะ มีของฝากอยู่ด้านในนะคะ พวกน้ำผึ้งป่า มีไวน์ด้วยนะคะทุกคน ขวดละ35 3ขวด100ค่ะ มีขนมของฝากด้วย
Smell of marijuana up there?
Sorry
Smell up there. It's marijuana.
I cover.
Oh, yeah. That's yeah,
อ๋อ พี่
those blokes up there smoking marijuana.
ฝรั่งบอกว่าเขากำลังสูบกัญชากัน When you die off, you die this way, okay? Peter เนี่ย arrow die under here.
Yeah, probably right.
Yeah. เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะกำลังอยู่ในระหว่างการปรับปรุงค่ะ พี่ธนัทคิดว่าที่นี่จะกลายเป็น popular นะคะเนี่ย เขตทับลานเนี่ย เพราะอะไรอยู่ติดนี่ด้วย อยู่ติดปั๊มปตทนะ เนี่ยค่ะ ปั๊มน้ำมัน 7-Eleven Toilet อยู่ฝั่งตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว โอ้ ปั๊มนี้สวยนะเนี่ย ที่เนี่ยมีถังขยะเยอะดีค่ะทุกคนดูเด ก็ทำสะอาดด้วยเห็นไหมพอมีถังขยะมันก็สะอาดอ่ะ บางที่ไม่มีเลยนะคะ เดินถือขยะจน <laughs> ไม่ต้องเสียพื้นที่ให้ยุ่งยากนะ ขายโต๊ะหินอ่อนด้วยค่ะ โอ้โห ขายที่หน้ารถนี่เลยค่ะ เขาทำดีนะเนี่ย โอ้ย มีอะไรมั่งเนี่ย ถั่วต้มเหรอคะ อันนี้ถั่วอะไรคะ ถั่วคั่วซอยเช็คอินที่ทับลานนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน เหมือนเป็นเมืองใหม่เลยนะคะ ทับลานค่ะ
Turn left.
เราใช้ GPS อยู่นะคะตอนนี้เรากำลัง <laughs> GPS กำลังบอกให้เรา turn left ก็คือเลี้ยวซ้ายนะคะ เราเลี้ยวอยู่แล้วค่ะ แต่ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเช็คอินเลยนะคะตรงนี้ อยู่ด้านหน้าของอุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ ถ้าใครอยากเข้าไปดูข้างในนะ จะดูด้านหลังน่ะ สามารถซื้อตั๋ว เข้าไปดูได้
Head west.
เนี่ยค่ะ อุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ ด้านหน้าเลย ทับลาน International Park นะคะ ที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ตอนนี้ค่ะทุกคน อ๋ออ่านยากซะด้วย เนี่ยค่ะทุกคน เรียกว่าเป็นเมืองสวยเลยล่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมนะคะ น่าจะเป็นทางนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะว่าเข้าทางไหนนะ เดี๋ยวมีโอกาสจะพามาเที่ยว ตอนนี้เรายังอยู่ในเขตทับลานนะคะ เป็นทับลานหนึ่ง